วัน สวัสดีครับ คลิปนี้จะ พามา ห่อฝรั่งหงเป่าสือนะครับ อันนี้คือแมวกับละมุดไม่ได้เกี่ยวนะครับ แค่อยากถ่ายเฉยๆมาเริ่มดู อุปกรณ์ที่เราจะห่อกันเลยครับแบบวันนี้ห่อแบบบ้านๆนะครับ ห่อแบบบ้านๆเลย อันนี้ถุงนะครับถุง6x24นะครับ ใช้ถุงหนาหน่อยก็ดีนะครับ เพราะแมลงวันทองมันจะเจาะไม่ได้นะครับอันนี้เรามีแบบไหนก็ห่อแบบนั้นครับ อันนี้ ห่อไว้กินเองครับห่อไว้กินเอง อันนี้หน้าฝนนะครับผมก็เลยจะใช้ใบตองนะครับใบตองที่มัน เหี่ยวๆหน่อยครับมันจะได้เหนียวนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นฝรั่งกันก่อนครับ นี่ครับคือต้นฝรั่งของปเสือนะครับ ต้นนี้พอดีเรา ซื้อสั่งไอ้ ต้นพันธุ์มานะครับแล้วมัน รากมันเป็นรากปมนะครับไส้เดือนฝอยกินนะครับ มันก็เลยทำการเอา ต้นมันครับมาวางเอากระถางของมันมาวางใส่นี่แล้วก็ทาบ ใส่ต้นตอที่เกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ รอยทาบหายไปแล้วโอ้นี่ รอยทาบยังอยู่นะครับ นี่ครับนี่รอยทาบ ระทาบสูงเลยครับ แล้วมันก็โตขึ้นมาไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ดูครับนี่ลูก ติดชุดแรกครับชุดแรก ไม่ได้ทำอะไรครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะไม่ใช่ว่าไม่ได้ใส่ เดี๋ยวจะให้ดูบ่อมันเป็นบ่อหมัก ที่เราเอาเศษอาหารไม่ใช่เศษ พวกขี้ไก่พวก ใบไม้มาใส่ครับนี่ครับลูกนะครับ เดี๋ยวติดประมาณกี่ลูกดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราเหลือไว้10ลูกครับจริงมันติดเยอะกว่านี้ครับเราเด็ดออกนะครับ กิ่งตอนก็มีนะครับเนี่ย ไอ้ลูกที่เกิดจากลูกที่ อยู่กิ่งตอนก็ยังมีครับอยู่ข้างบนนะครับ มันแบบ กิ่งตอน2กิ่งครับเราตอนเกิดรากแล้วครับ เตรียมจะไปปลูกแล้วครับ ครับ เดี๋ยวมาดูบ่อ นี่ครับเราปลูก ต้นมันเป็น อะไรนะ ฝรั่งขี้นกครับฝรั่งขี้นกที่เกิดเองนะครับ เกิดเองอยู่ข้างบ่อ บ่อนี้เราเอาขี้ไก่เอาอะไรมา มันโรยแล้วก็ใบไม้มาทับนะครับมันหมักเองในตัวนะครับไม่ได้ทำอะไรครับ แล้วมันก็เกิดมา แล้วเราก็เอากิ่งมาทาบต่อนะครับ ทำให้มันได้ปุ๋ยโดย ธรรมชาติแล้ว โดยอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แล้วมันก็ติดลูกดีครับ ลูกไม่สลัดลูกนะครับ นี่ชุดแรกครับเดี๋ยวเรามาห่อกันเลยครับพูดเยอะแล้ว ครับสำหรับฝรั่งหงเป่าสือนะครับเราจะห่อลูกใหญ่หน่อยนะครับ ลูกก็เกือบเท่าลูกปิงปองนะครับ เกือบเท่าครับแต่ยังไม่เท่ามากนะครับ อยากให้มันใหญ่กว่าเหรียญ10หน่อยนะครับ เพราะว่าเห็นว่าหงเป่าสือมันจะถ้าเราห่อเร็วนะครับ มันจะร่วงนะครับ เราก็เลยทิ้งไว้ให้มันโตหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วผมจะห่อนะครับผมจะเอาจุกตรงนี้ออกครับ นี่ครับจุกออกแต่ไม่รู้ คนอื่นเขาทำแบบผมหรือเปล่านะครับแต่ผมชอบทำอย่างนี้นะครับ ให้มันสะอาดหน่อยนะครับ เรามาห่อกันเลยครับ วันนี้ถ่ายคนเดียวนะครับ ก็มีอะไรมากครับนี่ครับใช้ถุงนะครับ6x24นะครับ สวมเข้าไปแล้วก็มัดนะครับ ก็เอาไปมัด แค่ อะไร รอบเดียวครับ เอาถุงมัดรูดแค่รอบเดียวนะครับ ถุง6x14ธรรมดาครับ แล้วเราเอาใบตองมาปิดกันเลยครับ ครับนี่ก็ ห่อเสร็จแล้วครับนี่ครับ นี่ผมใช้แม็กนะครับ แม็กยิงเอาแล้วครับ แค่ครั้งเดียวนะไอ้หน้าฝนนี่ผม จะใช้ไอ้นี่นะครับใบตองนะครับเพราะว่ามันไม่เปื่อยนะครับมันไม่เหมือนกระดาษนะครับกระดาษมันชอบเปื่อยนะครับหน้าฝน แต่ว่าคนใครจะใช้กระดาษก็ได้นะครับแต่อันนี้เราทำไม่เยอะนะครับทำตามบ้านๆถ้าเขาทำขายทำจำนวนเยอะก็อาจจะไม่สะดวกในการใช้ไอ้ใบตองนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียครับ ไอเดียแบบง่ายครับเอามาบังแดดนะครับ อันนี้มันถึงจะเป็นหน้าฝนแต่มันก็ยังโดนแดดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้มันเสร็จนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ แล้ว ผมก็ทำการห่อเรียบร้อยแล้วครับนะครับ นี่ครับ1 2 3 4 5ลูกนะครับ5ลูก5ลูก ไอ้ลูกอื่นนี่ยังลูกนี้ยังเล็กนะครับยังเล็ก อันนี้ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง ให้มันเกินใหญ่เกินกว่าเหรียญ10ก่อนถึงจะห่อครับ ไอ้ลูกที่ออกก็มีครับพอลูกออกมาแล้ว ออกดอกแล้วนะครับ เราก็ตอนแรกผมก็เด็ดยอดนะครับเลยครับเด็ดยอดแล้วมันก็แตกมาใหม่นะครับแล้วมันก็จะ เกิดดอกมาอีกครับนะครับดอกชุดที่2ครับ ชุดที่2จะตามมาครับ นี่ครับอันนี้กำลังเป็นตุ่มเป็นลูกแล้วครับเนี่ย นี่ชุดที่2นะครับ นี่หลังจากที่เราติดดอกชุดแรก แล้วดอกบานแล้วเราก็เด็ดยอดแล้วครับ นี่ครับวันนี้ก็พามาดู วิธีห่อครับหา ฝรั่งหงเป่าสือนะครับแบบ บ้านๆนะครับง่ายๆนะครับ โดยใช้ไอ้ ใบตองนะครับหาได้ตาม สวนตามนี้ทั่วไปครับที่เรามีครับ แนะนำให้เป็นใบตองที่ทิ้งไว้ให้มันเหลืองนะครับมันจะเหนียวครับถ้าเป็นใบตองสดนี่มันจะไม่เหนียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ช่องนายลองคนรักเกษตรนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ดูให้ชมอีกนะครับ กดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ